สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศอีกครั้งในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2564 ครับ ครับสำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าในวันนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด บ่ายวันนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่ 28-31 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 16-19 องศาเซลเซียสครับ ครับสำหรับพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับ ช่วงแรกวันที่ 2 ถึง 4 มกราคม 2565 นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดนะครับคาดว่าจะอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 16-19 องศาเซลเซียส สำหรับช่วงที่ 2 นะครับ วันที่ 5-8 มกราคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้านะครับ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 17-21 องศาเซลเซียสครับ ครับสำหรับในช่วงนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศเย็นในช่วงนี้ด้วยนะครับ และกลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศได้อีกครั้ง ในวันถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน